กรณีวัดนาป่าพง พระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่มีความผิด บทนำ กรณีของวัดนาป่าพง และพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล เป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญทางศาสนาที่ได้รับการพูดถึงอย่างแพร่หลายในสังคมไทย ทั้งในเชิงการตีความธรรมะ และในมุมมองทางพระวินัย พระอาจารย์คึกฤทธิ์เป็นพระนักเผยแผ่ธรรมะที่เน้นให้พุทธศาสนิกชนกลับมาศึกษาพุทธวจนะ หรือคำตรัสโดยตรงของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎก ซึ่งบางฝ่ายเข้าใจว่าเป็นแนวทางที่ต่างจากแนวปฏิบัติของคณะสงฆ์ส่วนใหญ่ แต่เมื่อพิจารณาอย่างรอบด้าน ทั้งตามหลักพระธรรมวินัย หลักนิติธรรม และหลักเสรีภาพทางศาสนา จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า พระอาจารย์คึกฤทธิ์มิได้มีความผิดทั้งทางวินัยและกฎหมาย หากแต่เป็นผู้ยืนหยัดเผยแผ่พระธรรมในแนวทางที่สอดคล้องกับคำสอนแท้ของพระพุทธเจ้า 1. แนวทางพุทธวจนะ คือการกลับสู่แก่นแท้ของพระธรรม แนวทางที่วัดนาป่าพงยึดถือคือ การศึกษาพระไตรปิฎกโดยตรง และนำคำตรัสของพระพุทธเจ้ามาเป็นหลักในการอธิบายธรรมะ โดยไม่ยึดติดกับคำอธิบายเพิ่มเติมของคัมภีร์หลังยุคพุทธกาล พระอาจารย์คึกฤทธิ์เห็นว่าการปฏิบัติธรรมควรเริ่มจากการเข้าใจพุทธวจนะด้วยตนเอง เพื่อให้เกิดปัญญาและศรัทธาอย่างแท้จริง แนวทางนี้สอดคล้องกับพระพุทธพจน์ในพระมหาปรินิพพานสูตร ทีฆนิกายมหาวรรคที่ตรัสไว้ว่า โยโวอานนท์ธัมมัญจะ วินยัญจะ เทสิตัง ปัญญตัง โสโวมะมะอัจจเยนะสัตถา แปลว่า อานนท์ ธรรมและวินัยใดที่เรากล่าวไว้ แสดงไว้ ธรรมและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอ ภายหลังเราล่วงไปแล้ว ข้อความนี้ชี้ชัดว่า พระพุทธเจ้าทรงให้ยึดธรรมวินัยเป็นศาสดาแทนพระองค์ ซึ่งตรงกับแนวทางที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ดำเนินอยู่ 2. ความแตกต่างทางการตีความไม่ใช่ความผิดทางวินัย ในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา ความแตกต่างทางแนวคิดและการตีความธรรมะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอตั้งแต่ยุคพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน เช่น สายเถรวาท มหายาน วัชรยาน ต่างก็มีแนวทางการปฏิบัติที่ไม่เหมือนกัน แต่ล้วนตั้งอยู่บนพื้นฐานของพระธรรมคำสอน การที่วัดนาป่าพงเลือกเน้นพุทธวจนะโดยตรง ถึงไม่ถือว่าเป็นการละเมิดพระธรรมวินัย หากแต่เป็นความหลากหลายทางการสอนธรรม หรือ doctrinal diversity ซึ่งเป็นธรรมดาของศาสนาที่มีชีวิต การตีความต่างกันไม่ใช่การทำผิด เพียงแต่ต้องไม่บิดเบือนหรือหลอกลวงประชาชน ซึ่งพระอาจารย์คึกฤทธิ์มิได้กระทำอย่างใดเลย 3. พระอาจารย์คึกฤทธิ์มิได้ล่วงละเมิดพระวินัย เมื่อพิจารณาตามหลักพระวินัย พระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่ได้ประพฤติอันเป็นอาบัติใดๆ ไม่ได้ละเมิดศีล ไม่ได้กล่าวธรรมอันผิดจากพระสัทธรรม และไม่เคยมีพฤติกรรมสร้างความแตกแยกในหมู่สงฆ์อย่างเจตนา ในทางกลับกัน ท่านเน้นย้ำให้พระภิกษุและฆราวาสรักษาศีล เจริญสมาธิ และใช้ปัญญาพิจารณาธรรม ซึ่งเป็นสิกขาสาม คือ ศีล สมาธิ ปัญญา ที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ในอังคุตตรนิกาย ติกนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสว่า สีลัง สมาธิ ปัญญา จะ เอตัง พุทธานะ สาสนัง แปลว่า ศีล สมาธิ และปัญญา นั่นคือคำสอนของพระพุทธเจ้า การที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์สอนให้ยึดถือสิกขาสามนี้ จึงถือว่าดำเนินไปตามทางแห่งพระธรรมโดยสมบูรณ์ 4. หลักนิติธรรมและเสรีภาพทางศาสนา ในแง่ของกฎหมายบ้านเมือง การเผยแผ่คำสอนทางศาสนาอยู่ภายใต้หลักเสรีภาพทางศาสนา ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 31 ได้บัญญัติไว้ว่า บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา หรือปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนานั้นๆ ดังนั้น การเผยแผ่ธรรมะในแนวทางพุทธวจนะ ถือเป็นสิทธิอันชอบธรรมทางกฎหมาย ตราบใดที่ไม่ละเมิดกฎหมาย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ซึ่งในกรณีของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่มีพฤติกรรมใดที่ขัดต่อข้อกฎหมายดังกล่าว 5. มิติทางสังคมและการสื่อสารศาสนา กรณีวัดนาป่าพง สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางศาสนาในยุคดิจิทัล พระอาจารย์คึกฤทธิ์ใช้สื่อออนไลน์เผยแผ่ธรรมะอย่างกว้างขวาง ทำให้ประชาชนเข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ง่ายขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็อาจถูกเข้าใจผิดจากการนำเสนอข่าว หรือการตัดตอนเนื้อหาบางส่วน สังคมไทยจึงควรเรียนรู้ที่จะรับข้อมูลทางศาสนาอย่างมีวิจารณญาณ และเปิดพื้นที่ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเชิงเหตุผล มากกว่าการตัดสินจากอคติหรือข่าวลือ เพราะในที่สุดแล้ว แก่นแท้ของพระศาสนาอยู่ที่ธรรมะ มิใช่การตีความส่วนบุคคล บทสรุป จากการวิเคราะห์ตามหลักพระธรรมวินัย หลักนิติธรรม และหลักเสรีภาพทางศาสนา จะเห็นได้ว่า พระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสธิพโล มิได้มีความผิดใดๆ ทั้งยังดำรงตนอยู่ในกรอบของพระธรรมคำสอนอย่างบริสุทธิ์ แนวทางพุทธวจนะที่ท่านเผยแผ่นั้น เป็นเพียงการชักชวนให้ชาวพุทธหันกลับมาศึกษาพระไตรปิฎกเพื่อเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่การแยกตนออกจากคณะสงฆ์แต่เป็นการฟื้นฟูรากฐานแห่งพระพุทธศาสนาให้มั่นคง ตามเจตนารมณ์ดั้งเดิมของพระพุทธองค์ ดังพระพุทธพจน์ที่ว่า ธัมโมหเว รักขติธัมมชาริง ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม พระอาจารย์คึกฤทธิ์จึงควรถูกยกย่องว่าเป็น พระผู้รักษาธรรม มากกว่าจะถูกมองด้วยอคติว่าเป็นผู้ทำผิดธรรมวินัย